ความรู้สึกของคนที่มีอีโก้กันในตอนนี้นะคะใช้วิจรารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังคะ่ะดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยทวิเวชวยุโ,โรปทุกท่านนะคะที่มีใจรักกันดูดวงดูแรนดอมดูพีอากาศนะวันนี้เข้ามาแล้วนะคะเย้เยฝาก,กด s u b s cribe นะคะกระดิ่งกิ้งกังให้กันด้วยนะคะเรามาส่องความรู้สึกของคนที่มีโก้อ่า ในตอนนี้กันเนาะเอ,อกาล e นดอมเราเรื่องไพ่นะมันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะใช้วิจรารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังค่ะดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดและสิบสองราศีค่ะเน้นย้ําค่ะดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันละสิบสองราศีจ้าส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ส่อ่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ความรู S <S ้สึกของคนที่มีอีโกะจะเป็นคนปัจจุบันหรือเป็นคนใหม่คนเก่าของคุณก็ได้นะตอนนี้นะคนที่เข้ามาดูนะคนคนนี้นะจริงๆอ่ะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะอืมเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองอ่า มีความพิสูจนตัวเองแล้วก็มีความเป็นใหญ่ในครอบครัวมีความเป็นใหญ่ในความเป็นอยู่ของตัวเขาเองอะ่ะเหมือนตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมุง่งเน้นมุ่งหน้าทำอะไรแล้วก็คิดมีการเตรียมการวางแผนและรักครอบครัวของเขาเนาะนะรักครอบครัวของเขารักคุณพ่อคุณแม่รักอะไรเงรี้ยแล้วก็คนนี้นะคะสีม้เท้าเนะี่ยมีความมุง่งเน้น อีโก้แล้วมันมีมาตรฐานสูงอยู่แล้วละ่ะใครจะเข้าหาเขาเนี่ยไม่ไม่ไม,ไม่ไม่ได้ง่ายๆนะขาจริงๆไม่ได้ง่ายๆเพราะว่าตัวเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีกำแพงค่อนข้างสูงปีตามีมาตรฐานของตัวเองมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้วมีแบบมาตรฐานค่อนข้างสูงอ่ะืมฉะนั้นแน่นอนค่ะเพราะเขามีมาตรฐานสูงใช่ไหมตัวเขาเองก็จะเหมือนแบบค่อนข้าง คิดเลือกนิดหนึง่งถ้าใครคิดจะจีบคนนี้หรือจะอยู่กับคนเนี้ยคุณต้องทําใจนิดนึ่งนะต้องทําใจนิดหนึง่งแต่ข้อดีถ้าเขารักใครคนนี้นะรักจริงสนใจใส่ใจการทํางานแต่ถ้าเขาไม่เอานะยเขาไม่เอาเลยนะเขาแทบที่จะไม่มองเลยไม่หันมามองหรือว่าไม่อะไรใดๆทั้งสิน้นเพราะตัวเขามีกําแพงค่อนข้างสูงมากกําแพงค่อนข้างที่สูงของเขาเนี่ยมันเหมือนแบบเขามี เขามีชั้นเชิงของเขาไว้แล้วอ่ะเขามีมาตรฐานของเขาไว้แล้วหรือเขามีสิ่งที่เขาคิดในใจไว้อยู่แล้วอ่ะเออเขามีสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจแล้วว่าเขาจะต้องทาอะไรหนึ่งสองสามสี่อย่างเงี้ยฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันจะต้องการเข้าถึงอะ่ะมันการเข้าถึงยากอยู่แล้วละ่ะเออเป็นคนที่เอาบอกต,ตรงๆก็เข้าถึงยากไหมก็ค่อนข้างยากในระดับหนึ่งค่อนข้างยากในระดับหนึ่งแต่ มันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาจะเข้าไม่ถึงเลยนะคะตัวเขาจะเข้าไม่ถึงเลยเพราะตัวเขาก็มันเหมือนแบบยังคงยังคงค้นหายังคงติดตามยังคงเป็นเป็นเหมือนเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นอะไรแรงบันดาลใจหรือเป็นสิ่งที่มันเซฟโซนเซฟโซนหนึ่งอะให้กับตัวเองได้ไหมได้ให้กับความคิดให้กับรอยยิ้มให้กับ คือเขาเอาง่ายๆนะคะเขามีทสัศกคติค่อนข้างที่จะเป็นบวกไหมใช่มีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาจะต้องเข้มแข็งหรือเป็นอะไรแบบนี้นะ,ะเดอร์ซันจริงๆคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เหมือนพระอาทิตย์ร้อนแหลกเดอรซันนิสัยก็เหมือนเด็กง้องแงงงี่เง่าเอาแต่ใจแล้วก็ชอบขี้วีนใช่ไหมแต่ข้อดีของเขารักครอบครัวแล้วก็ทํางานเก่งมากๆนะคะเดอรซันเนี่ยมันเป็นพระอาทิตย์เนาะ พระอาทิตย์ที่เหมือนมันร้อนแรงมากๆแล้วก็พูดเลยพูดเลยพูดตรงไม่สนใจฉันจะพูดเลยไม่ได้คิดหรอกไอ,อ้ว่าไฟตรงข้ามมันจะรู้สึกยังไงนี่คือตัวเขานี่ใส่ส่วนตัวของเขาเลยนะคะเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวแบบคนที่จะอยู่กับเขาเนี่ยจะรู้สึกยังไงจะรู้สึกดีไหมจะโอเคไหมนี่คือเขาค่ะนะคะเดือดสันเนาะนี่คือเขาแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเนะี่ยเป็นคนที่ไม่ได้นิ่งเงียบนะชอบ ชอบเฮฮาปาร์ตี้ชอบสั่งสรรมีเพื่อนเยอะเออมีเพื่อนเยอะแล้วก็คิดเลือกนิดนึงนะคะมันก็ต้องเลือกเนาะเพราะว่ามันก็อยู่ในช่วงที่มันเหมือนแบบเขาจะเที่ยวได้เขาจะกินเขาจะอะไรได้เพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาอยากที่จะมีความสุขคนที่อยู่กับเขาจะต,ต้องอดทนแล้วโดวยเฉพาะคนคนนี้นะกับคุณเนี่ยมันไม่ได้แบบแบบเปิดใจอะไรมันก็ยังเชิงกันอะเออต่างคนต่างเก่งไหม อ่าต่างคนต่างเก่งต่างคนต่างมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองหรือต่างคนต่างมีเป้าหมายเอ่อเป้าหมายหรือแพชชันใ,ในในความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆฉชนั้นแน่นอนค่ะการที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีมาตรฐานของตัวเองเนี่ยมันก็มีอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่ทำให้ตัวเขาตัวคุณเนี่ยจับ ไปต่อในความสัมพันธ์มันได้มามันก็ได้แหละแต่มันก็มีความเหนื่อยเหมือนกันล่ะมันก็เหนื่อยเนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่ามันได้เรียนรู้หลายๆอย่างนะคะคุณกับเขาจะอยู่กันฉันมิดกันเป็นเพื่อนการเป็นทีมงานทีมเวิร์กกันหรืออาจจะชอบกันโดยที่มันเหมือนแบบไม่รู้เหนือรู้ตัวแล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันอะ เอออีโกโ้เหมือนกันคุณก็ไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมฉันก็สวยฉันก็หล่อฉันก็ไม่ได้สนใจนะแต่ฉันก็รู้สึกดีนะม,มันเหมือนแบบเออถ้าจะพูดหรือจะทําอะไรอย่างเงี้ยจะต้องรู้สึกว่าเออคนนี้ต้องชนะคนนี้จะคือคุณเป็นคนที่ก็ไม่คือไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วแต่คุณมีความรู้สึกไหมมันก็มีความรู้สึกและโดยเฉพาะเขาเนี่ยมาตรฐานค่อนข้างสูงมากขี้เลือกขี้งดง่ายขี้วีนขี้เบือ่ออะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับตัวคุณที่จะชอบกับคนคนนี้อีโก้ค่ะมีการวางแผนมีการเซตในแต่ละวันว่าจะทำอะไรมีการประชุมสัมนาหรือการพบปะสังสรรค์เหมือนแบบท้ทองฟ้าที่มันกว้างมากใช่ไหมอ่าท้องฟ้าที่มันกว้างมากแล้วเขาก็เป็นแบบนั้นอนะเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ มันต้องเจอกับโลกภายนอกเขาชอบการสังสรรค์ชอบเฮฮาปาร์ตี้นะคะแต่เขาจะมีฟอร์มกับคุณนะเขาเป็นนักสินตอนอาการคนหนึ่งด้วยนะคะคนคนนี้นะเขาก็คุณเนี่ยเวลาคุยกันหรือเจอกันเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันคลิกไหมมันคลิกแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเออมีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมต่อกันอนะเออจริงๆนะแล้วคนเนี้ยนะถ้าไปรวมถึงพาร์ทในความรักของคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาก็ยัง คงรอคอยให้คุณไปง้อเขาเช่นกันแต่คุณก็บอกไม่ฉันไม่ง้อหรอกก็ทำนิสัยอย่างนี้ฉันจะงอทําไมฉันก็ชิลๆของฉันฉันไม่ได้สนใจจ้าเธอจะเป็นอะไรก็เรื่องของเธอจ้าฉันไม่ได้สนใจตอนนี้ฉันอยากจะไปอยู่กับเพื่อนฉันบ้างฉันอยากใช้ชีวิตแบบนี้ให้มีความสุขบ้างฉันไม่อยากที่จะมาจมปักฉันไม่อยากที่จะมาอยู่กับในอะไรแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างงี้นี่คือตัวคุณค่ะเพราะตัวคุณอะ ได้แข็งแก่งแล้วนะถ้าเป็นคนรักเก่าของคุณเนี่ยคนนี้ก็นิสัยเหมือนเด็กเหมือนกันนะคือจริงๆมีความสัมพันธ์เนี่ยเขาก็ตัดกับคุณไม่ขาดหรอกแต่เป็นรักถ้าเราเป็นรักปัจจุบันเนี่ยก็คือการเอาชนะกันอยู่ตรงนี้นะมันมีเหมือนแบบมันมีบททดสอบของชีวิตระหว่างตัวคุณกับตัวเขาเกิดขึ้นค่ะมันมีสิ่งให้ท้าทายกันเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีบางมุมอะที่ทําให้ทั้งตัวคุณและตัวเขาอะก็ ก็เหมือนแบบจะจะอยู่ด้วยกันได้เดี๋ยวอยู่ไม่ได้ดีอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องบางเรื่องนะคะมันมีบททดสอบของตัวเองนะคะมันมีระยะเวลาการเปรียบเทียบนะคะการสมดุลการเปรียบเทียบการที่ทั้งคนและเขาก็ยังคงความสัมพันธ์และพัฒนากันไปข้างหน้านะมันมันได้หมยมันได้อยู่แล้วแต่คนที่เหมือนจะก้าวหน้าหรือคนที่เหมือนจะถอยหลังอะก็คือ เอาง่ายๆนะทั้งคุณกับเขา,าเก่งแต่กันทั้งคู่แหละถ้าสอง 2, ความรู้สึกของคนที่มีอีโก้เนี่ยเขาไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาตนเองหรอกคะ่ะ mm. เขามีสิ่งแวดล้อมที่มันดีมีบ้านมีครอบครัวมีสิ่งที่มันเป็นแต่เขาแค่มีอีโก้แค่นั้นเองเขาก็มีความรู้สึกเหงาเหมือนกันอ่าเขาก็มีความรู้สึกเหงาเหมือนกันเขาก็มีความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนแบบตัวเขาเองก็ต้องการความรักเหมือนกันอืมแต่บางทีอ่ะคนเนี้ยนะคะมันเป็นคนที่ค่อนข้างที่ก็คิดเยอะเนาะ แล้วก็อยู่กับคนที่มันมีสังคมที่มันค่อนข้างเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะคนที่อยู่กับสังคมเยอะหรือคนที่มีอีโกโ้นะเขาก็จะเหมือนแบบตัวเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจใครหม่อือไม่ค่อยได้สนใจใครแต่เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกแน่นอนค่ะการครบของคุณกับเขายังไม่ได้ชัดเจนอไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ชัดเจนหรอกก็อยู่ในพาร์ทของความเป็นคนรู้จัก แฟนหรือคนให้ใจกันมองตากันเหมือนปลากัดเออกําลังก่อร่างสร้างตัวของความรักแล้วก็มันเหมือนแบบคุณก็มันมีเรื่องท้าทายเกิดขึ้นระหว่างความรักของคุณกับเขาอะ่ะเออคนลกเก่าของคุณก็ยังคงคิดถึงคุณนะถ้าเป็นในพาทของคนที่เข้ามาดูแล้วก็คุณกับเขาเนี่ยตัดจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ยคนนี้ก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่แต่เขามีอีโก้เขาไม่ยอมที่จะมางอ,อคุณง่ายๆนะคะเขาไม่ยอมที่จะมางอ,อคุณง่ายๆค่ะ และตัวคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเช่นกันเพราะคุณก็เหนื่อยกับสิ่งที่มันผ่านมานะคะอย่างที่บอกนะคะดูได้ทั้งคนที่เกิดเทันเจ็ดวันละสิบราศีแต่ราศีที่เด่นชัดตรงนี้มีก่อนแล้วคะราศีมีนกรกฏพิจิกนะคะนะคะราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะในความเป็นจริงนะคะในความเป็นจริงแล้วนะคะทั้งคุณกับเขาเนี่ยชั้นเชิงกันมีชั้นเชิงกันมากมีสิ่งที่คิดมีสิ่งที่ต้องทํามีสิ่งที่ต้อง เดินหน้าหรือโฟกัสกันไปอ่ะนะคะคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณก็เป็นคนรับผิดชอบคล้ายเขาเหมือนกันคนนี้ไม่ใช่ไม่มีความรู้สึกนะมีความรู้สึกแต่มีแค่มีอีโก้แค่นั้นการเข้าถึงเขามันค่อนข้างยากด้วยนิสัยอัตลักษณ์ส่วนตัวของเขาจะนิสัยนะคะของเขาที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วโดวยที่เขาแบบไม่ค่อยปรับปรับให้ใครอ่ะคนอื่นต้องปรับหาเขาเอาง่ายตัวเขาเองอ่ะถ้าจะขอแลวปรับจริงๆอ่ะค่อนข้างยากนะคะคนที่ปรับอยู่เสมอหรือคนที่ ปรับอยู่ตลอดเนี่ยคือตัวคุณที่ผ่านมานะคะแน่นอนค่ะพอมันมีการปรับมากขึ้นนะคะมันมีการปรับกันมากขึ้นคุณปรับแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยมันเหนื่อยนะคุณก็รู้สึกเงียบถูกต้องค่ะคุณรู้สึกเงียบเงียบดีกว่าเสยดีกว่าแล้วคุณก็อยากจะเป็นเหมือนแบเอ้ยอ่านในเมื่อคุณเป็นเดอรซันฉันก็เป็นเดอรซันได้เช่นกันคุณเลยย้อนรีโนเวทกลับมาว่าเฮ้ยหรือจะดูแลตัวเองให้มันดีขึ้นกว่านี้เพราะฉันอยู่กับเธอเนี่ยฉันก็เหมือนสุขภาพจิตฉันเหมือนแย่เหมือนกันนะ อะไรแบบนี้มันเหมือนแบบฉันต้องคอยตามเธอนะฉันต้องคอยดูแลเธออยู่ตลอดเวลาแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเธอสนใจแต่งานเธอบ้างงานเธอทํางานโดยเธอไม่ได้สนใจฉันเลยอะ่ะฉันเรียกร้องความสนใจไปร้องไห้เสียใจไปเธอก็ไม่ได้ มาดูแลฉันอะไรแบบเนี้ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันอยากจะเออม o ฟออนจากตรงนี้ m o ฟออนไม่ได้หมายความว่าคุณเลิกกับเขานะแต่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นอยากสวยมากขึ้นอยากหล่ออยากแต่งตัวดีๆอยากมีสังคมดีๆเหมือนที่ผ่านมามากขึ้นฉะนั้นแน่นอนค่ะเรนด o อมนี้เป็นเรนดอมที่พิสูจน์ใจของอคุณและเขาทั้งคุณและเขาต่างมีความต้องการหรือแรงปัา,า,า,ารถนาาข้าหงกานแต่มีอีโก้ใส่กันแค่นั้นเอง นะคะการเงียบนะคะไม่ใช่เป็นการเลิกนะคะส่วนตัวคุณเงียบเพื่อดูอะไรบางอย่างเงียบเพื่อมองให้เห็นว่าตัวเขาอะก็เป็นยังไงกันแน่คุณไม่ได้ปล่อยมือคุณไม่ได้มีใครทั้งที่คุณแทนที่จะมีใครได้คุณไม่ได้มีหรอกคุณอยากรู้ว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเงียบไปหรือคุณเป็นแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงคนนี้กับคนที่มีโกส่องเขาเลยจ้ะเขาก็คิดถึงคุณนั่นแหละจ้ะนะคะคนปรักซบ อาตจ j คนนี้นะคะก็คิดถึงคุณเช่นกันต้องการนะคะอยากพบอยากเจออยากคุยอยากเจรจาอยากพูดในมุมที่เขาอยากจะพูดแต่ก็อ่ะอืมตึงไว้ก่อนละกันดี๋วค่อยพูดนะอะไรอย่างเงี้ยคือก็ทําเป็นการเคยตัวหรือเคยชินนะคะมันก็เลยเหมือนเป็นสามดาบขึ้นเห็นไหมถ้าเห็นไหมเป็นสมดาบขึ้นก็เหมือนแบบเฮย ความรักมันเลยมันถึงไม่ไปไหนไงมันเลยอยู่กับที่เลยอะไรเงี้ยอะไรที่มันรู้สึกว่ามันยังมันไม่ได้ขาดอ่ะมันก็เลยไม่อยากจะเติมเต็มอะไรมะแต่ตอนเนี้ไอ้ความรู้สึกของเขาที่มันรู้สึกขาดอ่ะนะคะความรู้สึกที่มันขาดอ่ะมันมันเหมือนแบบเขาต้องการคุณจริงๆนะอจริงๆจากเบื้องลึกหัวใจของเขาเลยเขาต้องการคุณจริงๆอยากคุยอยากพูดเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่มีชั้นเชิงแล้วมีอีโก้มีฟอร์ม ของง่ายก็มีฟอร์มแหละนะคะ w หวนอัลฟอูนค่ะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณใหม่อยากเป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะเอ,อ,อยากเป็นบ้านหลังหนึ่งอยากเข้ามาขอโทษคุณอยากกลับมาที่เดิมเพราะเขาก็รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ดีเลยมันมีแต่ความทุกข์ถ้าเขายังเป็นอย่างนี้ต่อมันก็ยังทุกข์อยู่ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อมันก็ยังทุกข์อยู่มันก็ยังเหมือนแบบเออมันก็ยังไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ มันก็ยังไม่มีความสุขเหมือนเดิมฉะนั้นแวลออฟโพจูนค่ะเป็นบ้านคุณอบอุ่นเหมือนบ้านเขานั่นแหละค่ะคุณอบอุ่นเหมือนคุณพ่อคุณแม่เขาซึ่งจริงๆอ่ะคนนี้นะก็เป็นคนแบบพูดแบบถ้าเอาจริงๆถ้าถ้าทะเลาะกับคุณจริงๆหรือคุยกับคุณจริงๆคุณมีเหตุผลค่อนข้างเยวกว่าเขาเยอะนะคะคุณคุณไม่ใช่เป็นคนที่ตัดสินใจใครง่ายๆนะคะคุณเป็นคนที่มีเหตุผลมากแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งที่ ที่อยู่ด้วยเราก็มันไม่มันไม่น่เบื่ออย่างนั้นแต่ตัวเขาเองด้วยอารมณ์ของเขาด้วยแหละนะคะนิสัยของเขาเอาแต่ใจมันต้งตงตงองวัยเยาของเขาด้วยแล้วก็แหมพอเอาแต่ใจมันต้องก็วัยเยาใช่ไหมแล้วพอมาโตขึ้นใครจะไปสอนเขาได้ทูก้องไหมฉะนั้นมันก็ไม่มีราคาใครจะเข้าไปสอนเขาได้นะคะ่ะก็นิสัยเขาเป็นแบบนี้เนาะโอ้นะคุณเก่งนะตอนนี้คุณยืนหลักคุณปักหลักปักใจที่ตัวเองได้นะคุณเก่งมากๆเลยนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากปิดหูปิดตาคุณไม่อยากรับรู้เรื่องเขาและ จะยังไงก็ช่างจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ได้สนใจเลยจ้าจะอีโก้ต่อไปหรือจะมีกําแพงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจจ้ะนะคะคุณรักตัวเองอะ่ะคุณกลับมา move ออได้ปรับปรุงตัวเองได้ทําให้กําลังใจหัวใจที่มันอ<ะ>่อนล้ามากๆเลยกับการอยู่กับเขาเนี่ยคุณรู้สึกว่าแล้วแต่เลยจ้ะคุณจะเป็นยังไงฉันก็ไม่ได้สนใจนะจ้ะตอนนี้จ้ะแต่ฉันรักคุณไหมฉันก็รักคุณนะคะ แต่ฉันก็อยากจะมูฟออนในสิ่งที่ฉันรู้สึกว่าโอ้ยมันขาดไปนานมากแล้ว3ปีสปี2ปีสปีนี้ฉันรู้สึกแก่มากแล้วจ้ะฉันไม่ได้ดูแลตัวเองเลยตอนนี้ฉันจะกลับมามูฟออนนะจ๊ะแล้วฉันก็จะดูแลตัวเองจ้ะจะเธอจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรจ้ะถ้าเธอรรกฉันจริงเธอก็ต้องรอฉันได้จ้ะอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นในเรื่องเรื่องราวในแบบนี้เขาจริงๆงอ่ะเขากําลังเรียกร้องความสนใจจากคุณค่อนข้างเยอะมากเพราะตัวเขาเองเขารู้ว่าการที่เขาได้เรียกร้องความสนใจจากคุณอ่ะมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่า มันเป็นความถามว่าเอาชนะไหมใช่แล้วเขาก็ไม่ชอบนะคุณอยู่กับคนเยอะๆเอาจริงๆเขาเป็นคนขี้หึงเช่นกันคนนี้นะเอาจริงๆสองความรู้สึกตอนนี้เขาก็ยังหึงคุณเหมือนกันเขาส่องคุณทุกช่องทางเลยแรกๆเหมือนก็มันไม่เป็นไรพอหลังๆผ่านมา2เดือน3มเดือนหรือคุณไม่ได้คุยกับเขาสอกอาทิตย์สอ,อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหงาจ้านะคะคนที่มีอีโก้หรือมีกำแพงปากแซบอัตใจเนี่ยเขาก็รู้สึกนะรู้สึกว่ารู้สึกว่าคิดถึง ต้องการอยากคุยอยากเจอคุณอยู่กับเพื่อนคุณอย่างไรอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่คุณรู้สึกว่ามันมูฟออนได้อะ่ะมันรู้สึกดีจังเลยอะ่ะมันไม่ต้องเครียดอะ่ะมันไม่ต้องมีเรื่องที่จะมากดดันชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ต้องมีเรื่องอะไรที่มันทําให้คุณรู้สึกว่าปวดหัวจังเลยฉันรู้สึกปวดหัวฉันรู้สึกแบบไม่ได้อยากจะทําอะไรเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าตัวฉันเองก็อยากจะทำอะไรบ้างนะคะบางครั้งฉันก็ทำตามอารมณ์เธอไม่ได้นะถ้าเธอจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเธอก็กอยู่คนเดียวไปก่อนฉันก็ขอมูฟออนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวด้วยเธอดีแล้วเธอจะทักฉันมาก็ไม่เป็นไรนะฉันก็จะเอ่อยอมรับในส่วนที่เธอเป็นได้หละแต่ฉันก็ขอแบบเอออยู่กับตัวฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ยโอ้รักตัวเองดีที่สุดแล้วมองอนาคตการไกลของตัวเองนะคุณเริ่มที่จะมีแพลนทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้ตัวคุณมีความสุข ส่วนตัวเขาคุณเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงนะแต่คุณเป็นห่วงคุณตัวเองมากกว่าเพราะที่ผ่านมาคุณไม่เคยได้เป็นห่วงตัวเองเลยคุณรู้สึกว่าคุณเป็นห่วงเขามากแล้วคุณก็รู้สึกว่าอะไรที่คุณอยากจะทําคุณไม่ได้ทาเลยมันไม่ใช่เป็นการเสียเวลาแต่มันรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วฉันที่ให้เวลาคุณไปอ่ะทําไมไม่มีความหมายเลยหรอมันไม่มีประโยชน์เลยหรอเอออะไรแบบเนี้ยนะคะส่องความรู้สึกก็อยากรู้ไหมก็อยากรู้นั่นแหละว่าไอ้คุณเนี่ยจะไปได้อ่าสักเท่าไหร่เนาะที่คุณทําอยู่ตรงเนี้ยคุณจะไป อ่าได้สักเท่าไหร่ตอนนี้ฉันมีอะไรที่ต้องทํามากแล้วนะนแล้วฉันก็ไม่ได้แข่งขันกับคุณนะฉันต้องการที่จะทําของฉันเองตัวเขาบอกเลยเลยเขากําลังห่วยหาความรักจากคุณต้องการพบต้องการเจอต่องการเจราจาต่องการสนทนาหรือแม้กระทั่งการพูดกันคุยค่ะตอนนี้นะเขารู้สึก,กว่าตัวเขาไหวาขาดแรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะเสนสโซนที่ดีก็คือตัวคุณ พลังงานดีๆก็คือตัวคุณทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวคุณบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เคยได้รับเขาอยากจะได้รับจากคุณและสิ่งที่เขากําลังทําหรือสิ่งที่เขากาลังสร้างอยู่ตรงนี้มันคือพลังงานของคนที่มีความสุขหรือมีความรักที่ดีต่อกันแล้วบอกได้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนี้มันคือความรู้สึกของคนหรือใครบางคนที่กําลังห่วยหาความรักคนอีกโก้คนนี้นะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกมีค่ะแต่เขาแค่ ใช้จุดที่มันเป็นเหมือนแบบมีปมด้อยของเขา,เาพยายามทําให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่ฉันก็รู้สึกจ่ะนะคะแต่ฉันก็มีความเยอะยิ่งอะ่ะเห็นไหมหรือให้บริเซทถ้าคนนี้เป็นผู้หญิงนะคนนี้จะเป็นคนที่โอ้โหเยอะยิ่งมากแต่เขามีน้ำเมตตานะเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะแต่ถ้าเป็นผู้ชายนี่นิสัยผู้หญิงเลยนะคะเอาใจคิวินอ่าคิวินค่ะนะคิวินค่ะแล้วก็คิวเอย่างค่ะ นะคะขี้วินขี้เหวี่ยงแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีอะไรที่มันเหมือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในตัวเขาอะ่ะก็เรียกร้องความสนใจเก่งนะคะเป็นคนที่เก็บกดทางความรู้สึกนะคะจะด้วยการอบรมเลี้ยงดูมาก็ตามเขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาได้คบใครสักคนเขาจะต้องเป็นผู้กุมนะคะกุมความรู้สึกแบบนี้อ่ะใช่ถูก <laughs> ใช้ถูกต้องคะ่ะนะคะแล้วก็เขาเนี่ยนะคะก็ จริงๆเขาพร้อมไหมพร้อมแหละนะคะตอนนี้ก็เหมือนแบบมีแผนการลับในใจเหมือนกันนะคะที่จะทําอะไรได้นะคะที่ใช่คุณประทับใจเขา่เขาจะทํำยังไงอ่ะเอ๊ฉันจะเข้าหาดีคนนี้ยังไงดีนะเป็นคนแข็งจริงๆเลยตอนนี้เขามองว่าคุณเป็นคนแข็งใช่ไหมเป็นคนอารมณ์ที่ไม่เป็นแบบคุณไม่เหมือนเมื่อก่อนแล่ะคุณจะมาพูดจะอะไรกับคุณไม่ได้แล้วเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณก็ไม่ที่อา่าเหมือนเมื่อก่อนแล้วถูกต้องป่ะตัวเนี้ยถ้าพูดอะไรมาไม่ดีคุณฟาดกลับทันที เหมือนตัวคนเองฉันก็ไม่ยอมแล้วนะเออเออพูดอะไรไม่ดีเนี่ยฉันก็จะอพูดจากับคุณไม่ดีเช่นกันถ้าคุณพูดดีฉันก็จะพูดตีด้วยเพราะฉันก็จะเป็น the world เฉละจริงจริงฉันเป็น the world นะฉันผิวพรรณดีฉันอยากทาอะไรที่ไม่ดีๆเหมือนคนอื่นบ้างนะคะแต่ฉันเนี่ยต้องมันนั่งตามเธอแล้วเธอก็ไม่ได้ตามใจฉันฉะนั้นแน่นอนค่ะตอนเนี้คุณรู้สึกว่าโอ้มันแฮปปี้มากๆเลยเออแล้วแต่อารมณ์จะทําอะไรก็ทําไปไม่ได้ ไม่ได้มีความสุขอย่างที่เป็นหลอกตัวคุณอ่ะจริงๆคุณปลอมใช่ไหมเอออีโกโ้เยอะก็ปลอมไปก่อนลวกันนะคะแล้วก็คิดได้มาอะไรก็ทักฉันมาฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้นะฉันไม่ได้ไปไหนนะเนี่ยก็เป็นเวอร์ช l ฉันทํางานอยู่กับเพื่อนก็ไม่เป็นไรเนาะอะไรแบบเนี้ยอะไรที่คุณไม่เคยทําคุณก็ไปเนาะในช่วงระยะเวลาที่คุณคบก็เขาหรือคุณอยู่กับเขานะคะไปวัดฮะเพื่อนดื่มดิ้งเที่ยวตั้งสันปาร์ตี้มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ มีลิมิตของคุณนะคะแต่คุณก็มีลิมิตของคุณการที่คุณเป็นคุณอ่ะคุณก็เหมือนเออรักษาความสุขของคุณถูกต้องแล้วค่ะการรักษาความสุขแบบคงไว้อะที่คุณคิดว่าการที่ก่อนคุณจะรักเขาคุณต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนเมื่อก่อนคุณรักแต่เขาคุณเทิดทูนคุณเหมือนแบบต้องการอ่ะต้องการที่จะเหมือนแบบเออเป็นเสนึ่งในชีวิตเขาพอมันไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมคุณก็ไม่ได้จะเอาชนะเขาหรอกแต่สถานการณ์บางสถานการณ์มันบีบบังคับให้คุณต้องเอาชนะเขาเพราะว่าคนคนนี้นะคะถ้าคุณไม่ เนี่ยถ้าคุณไม่เหมือนแบบทําให้เขารู้สึกหรือว่านิง่งๆเฉยคนคนนี้นะคะต้องนิ่งและเฉยเขาถึงจะรู้สึกแต่ถ้าพูดอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะไม่มีความรู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออสงสารหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนที่มีความรู้สึกแล้วก็มีความต้องการในในในความรู้สึกแบบนี้มันก็ทําให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมีความชัดเจน ตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นบางอย่างบางมุมที่เขาทําหรือเขาเป็นณตอนนี้นะคะเขาอยากจะหยิบยื่นความรักและอยากจะกลับมาขอโทษอยากพูดได้เข้าใจจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกแต่เขาก็เป็นอย่างนี้เฉยๆเออกลับมาคุยกันนะเคลียร์กันดีกว่านะคะอย่าแบบเหมือนเฉยต่อกันเลยเขาก็คิดถึงคุณมากเช่นกันนะจริงๆคนนี้เขาก <erman ica. S 1> <restaur> ็คิดถึงคุณเช่นกันนะไม่ได้คิดถึงนะคนที่มีโก้เนี่ยก็เหมือนแบบก็ไม่มีความสุขหรอกลูกนี้ลู้นรนอยู่ต้องการอยากจะคุยกับเธอหรือต้องการที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นคนที่เหมือนแบบโอยมีชชั้นเ มีแนวทางของชีวิตแล้วก็มีชั้นเชิงอะอะไรแบบเนี้ยเนาะโอ้วันนี้ได้รับพลังงานความสุขของพลังงานบวกใช่ไหมทุกคนเนาะฟังแล้วรู้สึกดีไหมเอออย่าไปเครียดมากนะคะเนาะเราอย่าไปเครียดมารักคุณรักตัวเองอะมันถูกต้องแล้วแหละนะคะคนเรามันก็ต้องรักตัวเองปะถ้าไม่รักตัวเองก็ใครจะมารักเราก่อนนะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะส่องความรู้สึกของคนที่มีอีโก้ในตอนนี้ก็คือเขาคิดถึงคุณนั่นแหละเขาก็มีแผนการรับที่อยากจะเข้ามาคอนแทคกกับคุณหรืออยากจะเข้ามาคุยกับคุณให้เข้าใจแค่นั้นเองค่ะ ฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขและโชคดีค่ะเลิฟยูทุกคนนะคะมีความสุขนะคะออใครเข้ามานะคะขอให้มีความสุขค่ะแฮปปี้แฮปปทุกคนนะคะเลิฟยูค่ะ